พร้อมหรือยังล่ะอีธาน พร้อมแล้วดุ <laughs> ฮ่าฮ่า ฉันพร้อมแล้ว กูนึกว่าพระเอกของกูจะตายซะแล้ว ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า หัวเราะทำไม โอ้มันปิด มันปิดทุกด้านแล้วนะเนี่ย นี่คงเป็น final boss แล้วสินะ อีธาน ฉันจะควบคุมนายอย่างเต็มที่เลย เราจะต้องผ่านศึกนี้ไปด้วยกัน ในฐานะที่กูเป็นคนเล่น <laughs> อีธาน มึงคือตัวละคร กูจะให้มึงแพ้ไม่ได้ มึงต้องชนะอีธาน กูสงสารมึง <laughs> อินอิน อินในเกม อีธานน่าสงสารมากนะครับ เนื้อเรื่องมันโคตรดีเลย อีธาน นายคือพ่อตัวอย่างของชาติเลยนะเนี่ย แม้ร่างกายวิญญาณจะแตกสลายมันก็ไม่ยอมถอยนะ ไปกันเถอะเพื่อน ในฐานะที่กูเป็นคนเล่น <laughs> เราสองคนคือหนึ่งเดียวกัน ฉันคือฉันจะเป็นจิตใจของนาย
Out of my way.
หลีกไปมึงอย่าบ่นเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่านึกว่าว่าเราตลกมากเลย ที่เทปว่าบอกดีนี่เอง ดีดีอย่า แว่ทำไมแว่ทำไมแว่ทำไม เอาปืนมาแล้วเว้ย เอา ไม่ drop ของ อะไรวะ ต้อง drop ของสิวะโอ้ยมันทำน่ากลัวมาเลย นี่คือเป็นบรรยากาศ Silent Hill แล้วนะเนี่ย แต่ไม่หนักหน่วงปั่นประสาทเหมือน Silent Hill นะ โอ้ปีศาจคือบงยาง เชื้อราต้นไม้ อลังงานทุยอลังการงานสร้างสัสๆ เฮ้ยมึงปล่อยอะไรมา เฮ้ยมึงปล่อยบอกหัวโลนนี่มาสินะ มึงเลิกเล่น วี อาร์ แล้วใช่ไหมพวกนี้ เลิกเล่น วี อาร์ แล้ว หัวโล้นโกนใหม่ๆ ไอ้พวกหัวโล้นโกนใหม่ๆ พวกนี้มันดีต้อนเก่งนะ เฮ้ย หัวโล้นโกนใหม่ๆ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  หัวโล้นโกนใหม่ๆ <laughs> ทำท่าเนียนลงมาใกล้เลยนี่เด้ นี่เด้ นี่เด้อย่ามึงอย่ากูยิงแบบสเตนเบาได้เว้ย แต่มึงไม่ drop ของกูมึงอยากโกงมึงเริ่มโกงแล้วเนี่ย มิรันดามึงไม่ drop ของ จากสมุนของมึงใช่ไหมเริ่มโกงกูแล้ว ถ้ากูเล่น hard mode กูจะรอดหรือเปล่านี่ <laughs> นี่แค่ normal นะเว้ย
I gotta keep going.
ฉันต้องไปต่อ เฮ้ยปวดกระด้งตูดว่างเลย อันนี้ผมคิดเอง <laughs> ปวดกระด้งตูดก็ปวดว่าเราเลย เอาพร้อมมา รอก่อนนะรถพ่อจะไปช่วยลูกเอง ผมทำโคตรน่าเกลียดน่ากลัวเลย
Ah,
ไอวาตัวน้อยของฉัน
little Ava, my beautiful daughter.
ลูกสาวคนสวยของแม่ อีมิรันดา
To me.
มาหาแม่สิลูกมันเป็นโรคจิตวะเนี่ย เป็นนักวิทยาศาสตร์โรคจิตนี่เอวาใช่ลูกหรือเปล่าแม่ คิดถึงลูกเหลือเกินเฮ้ยนั่นลูกกูนะเว้ย
Is that you? Oh, how I've missed you!
คิดถึงลูกเหลือเกิน ลูกเอวาทำไมมีน้ำดำๆย้อยลงมาวะ
What?
อะไรกัน เฮ้ยมันลูกกู เออเออ
My power is leaving me!
พลังของฉันกำลัง จะจางไปขี้ตาเป็นสีดำโรส
Rose!
เลือดออกตาเป็นสีดำ มึง
Miranda!
มิรันดา มึงสิเฮ็ดหยังลูกกู น่าสนใจ นี่ร่างกายของนายไม่ธรรมดาเลยนะอีธาน
Your body.
Give Rose to me!
ส่งรถมาด้วยนี่
Now!
อีโบก
You will see.
เดี๋ยวก็ รู้
Once I kill you properly.
ฉันจะฆ่าแกได้เมื่อไหร่
Get her now!
นี่เนี่ยยิงยิงกระด้งหน้าซะเลย <laughs> เฮ้ย
Let go!
ปล่อยนะ ปล่อยมึงโดนยิงกระด้งหน้าไม่เป็นไรเหรอ
Tonight.
ฉันรอช่วงเวลานี้มานานทั้งชีวิต
And you try to take
แล้วแกพยายามจะพามันไปจากฉันนั่นเหรอ
I will take what is due.
ฉันมารับสิ่งที่เป็นของฉัน เฮ้ยมึงยุ่งกูทำไม
My desires will be fulfilled.
ความปรารถนาฉันจะเป็นจริง ไม่นะ
Rose is
ลอยมันลูกกูเลยเอาลูกกูคืนมากูแค้น ทวงลูก
What the fuck?
อะไรกันวะ เฮ้ยเป็นปีศาจเชื้อราเกลือบางอย่างนี่หวะ นี่คือร่างแท้จริงของมึงใช่ไหมมิรันดา
You fulfilled your purpose, Mister
คุณทำหน้าที่ ของคุณแล้วอีธานวินเทอร์
You disposed of my false children and awakened the glorious Megamycete.
มึงบอกหยังมึงบอกหยังมึงบอกหยัง กำจัดลูกปลอมๆของฉัน นี่เนี่ยยิงยิงกระด้งหน้า
Now, please do not worry for little Rose.
เลย ไม่ต้องเป็นห่วงโลกแล้วนะ
I assure you I'll provide her with true.
ฉันรับประกันได้ว่าจะ มอบความสุข แท้จริงให้เธอเอง มึงโม้อะไรมึงโม้อะไร เออ
So now you can die.
คุณจะได้ตายอย่างสมใจตลอดกาลเนี่ยล่ะกูแลนก่อนละ
I'm not letting you get away!
<laughs> ฉันไม่ปล่อยแกไปหรอกเว้ย นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละ
Please, Mister Winters, stop struggling.
นี่นี่นี่ มันปล่อยอะไรมาเฮ้ยเฮ้ยมันจะร้องเราเว้ย หัวเราะนี่น่าเกลียดมาก เฮ้ยมันปล่อยอะไรวะ เฮ้ยปล่อยอะไรมา
Here I come.
เดี๋ยว หุยเกือบเสร็จบอกกล้องด้อง ต้องเล่นอันนี้กับมันเว้ย ยังดีวะ <laughs> ตื่นเต้นคิดไม่ออก ระเบิดไปไหนไหวบอม ไหวบอมต้องมาแล้ว ปืนสั้นถ้าจะไม่ได้แอม เนี่ยเอาไวบอมก่อนเลย ไหวบอม เออ เกือบเสร็จ นี่ก่อนนี่ ไวบอม
Don't resist.
นี่แน่
You understand the level of parentage I have.
sniper เยอะดัก
How can you deny me?
Why the hell can't you realize
ทำไมแกถึงรู้โรสเป็นลูก ของฉัน
Rose is my goddamn kid, not yours?
ไม่ใช่ลูกแก เออ จะสู้มันไงดีวะ จะสู้จะได้ดีวะ
Your time is up!
เฮ้ย
Now die!
รวดเร็ว หมดเวลาคุณแล้วอีธานกูเก็บก่อนละ มึงเฮ็ดหยัง เฮ้ยมันมันคิรู้มันคิรู้
You won't.
มึงเฮ็ดหยัง เออ เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะ นี่เป็นแมงมุมนี่วะ มันเป็นแมงมุม
I've never seen a human live without his heart.
ไม่เห็นมนุษย์ ที่ไหนจะได้อยู่ได้โดยไม่มีหัวใจ
Are you sure?
แน่ใจว่าคุณไม่ใช่พวกเรา ผมไม่ใช่มึงอยู่แล้ว กูเป็นมึงอยู่แล้ว
This is...
เฮ้ยมันไวมันไวนี่คือจุดจบอีธาน อยาอยาฉันกันได้เว้ย เฮ้ยมาเอานี่มันกันขามันกันดีเว้ย เสร็จซะอีธานเออ ทันลาดน้ำหมักมาเช็คล้วนอีธาน ไม่ได้แล้ววะ ต้องสอยมันแม็กนัมเลยเว้ย พูดถนอมแม็กนัมไว้ดีกว่าวะเผื่อมันมีมุกใหม่มันไอตัวนั้นต้องยิงพยาธิอะไรมัน
Your time is up!
ไม่บอมเฮ้ย
Now die!
อย่าพึ่งโอ้ยเสียฟรีกูโคตรเสียดายเลย ว่าเอ้ย ใบบอมระเบิด
The Megamycete saved me from the pits of despair.
นี่แน่ ฮ่าฮ่า
It granted me this splendid power!
Yeah, right. All it's done is drive you nuts.
นี่ไม่ใช่สิ่งทั้งหมดที่แกเป็นมึงบ้าไปแล้วมิรันดามึงเป็นบ้า อย่าไม่ได้กินกูดอก เราบล็อกได้เว้ย พัสโซ เฮ้ยมันจะปล่อยอะไรวะ มันจะปล่อยยังวะ พัสโซ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะปล่อยไฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ากูกันได้เว้ย ปัสโซ
Such vitality.
เฮ้ยอย่ามีมุกมีมุกพลังชีวิตเหลือเฟือเออมีคุยไปก่อน ปัสโซ
Oh, great Megamycete, hear my prayer!
เฮ้ยจะปล่อยเลย เฮ้ย มึงยามึงยา มึงยา มึงยา เฮ้ยโอ้ยมันขัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหายตัว มึงเล่นอะไรจอมืดวะ หัวเราได้น่าเกลียดมากไอ้ ไอ้ชื่อ อะไรวะ
Now, Mister Winters, I think it's time you left me in my house.
เอาล่ะคุณวินเท อร์ ได้ เวลาแล้ว ฉันว่านะ
Go on,
ได้เวลาอะไร
this now.
The hell I will!
ไม่สน เว้ย
I will take back my daughter!
อ้าวไม่โดนกูหรอก มึงขึ้นลบดีเถอะวะ มึงหัวเราะได้น่าเกลียดมากมิลาด้านี่แน่
Die, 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 die.
อ่าเราบล็อกได้เฮ้ย อุ้ยจะฉันจะเสร็จ เฮ้ยโอ้โหมันตีเดียว
I understand your
ฉันก็จะมันสุดคุณนะวิเทอร์ นี่แน่
But this is
เฮ้ยน้ำหมากกูหมดแล้ววะ บ้าเอ้ย เราจะเสร็จบอกกล้องด้องแล้วนะเนี่ย ลูกซองเว้ย ระเบิด โอ้ยฉันจะเสร็จบอกกล้องด้องแล้ว
If I combine Rose with the Megamycete, my daughter will be made manifest at last!
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าทันเฝ้า อย่าทันเฝ้า
A century
เฮ้ย เฮ้ย
for this day.
ฉันรอเป็นศตวรรษแล้ว นี่แน่ เฮ้ยกูต้องใช้แมกนัมด้วยวะ ท่านี้ ต้องใช้แมกนัมด้วยวะ ต้องเอาแมกนัมมาใช้แล้ว ฟัสโซ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยางยา ฟัสโซ กันกันกันเฮ้ย
Why do you pretend?
ฟัสโซ
Surely you have your own daughters now, so close to
ฟัสโซ ฟัสโซมันก็ทนอยู่วะ
She's my goddamn daughter! You psycho!
ฟัสโซ เออเออ เออ เออเออเย็นเฝ้า
Rose is truly mine.
เออ เอออ้าวโจกไข่กูดิวะ สัตว์ฟัดตูดโอ้ย เสกมากล้องด้องเลย ป้าเอ้ย